สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องการดาพยากรณ์ เจอกับอาจารย์การดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนสิงหาคม ปี 2567 ของชาวราศีกุมนะ ชาวธาตุลมที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุมโดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรง เพราะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ได้เจาะจงเป็นดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็อยากให้ทุกคนนะรับฟังอย่างมีสติ สิ่งไหนดีเราก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีนะก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เราต้องไม่ประมาทนะ ต้องระมัดระวังตัวไว้บ้าง หรืออาจจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำที่ดีของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ จงรับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ดวงจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำเราเองนะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง ความคิดและการกระทำที่ดีจะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณ เดี๋ยวมารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ 3 เหรียญ 9 ไม้เท้านะคะ 4 เหรียญ 1 ดาบ เป็นไพ่ใบพิเศษนะคะ สแตง 3 ดาบ 9 เหรียญนะคะ 10 ถ้วย และใบสุดท้ายนะ 5 ดาบนะคะ ไพ่สื่อถึงความมั่นคงและความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการพูดการเจรจาและการค้าการขาย จะได้เงินได้ทองจากการพูดคุยจากการพบปะสังสรรค์ทำอะไรก็จะราบรื่นขึ้นนะ ไม่ติดขัดเหมือนที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีปัญหาให้ต้องแก้ไขอยู่บ้าง แต่คุณก็สามารถจัดการได้ดีนะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็นะ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีจะสำเร็จผิดหวังล้มเหลว มันจะเป็น บทเรียนสอนคุณได้ดีมากๆรู้ว่าจะต้องจัดการกับปัญหานี้ยังไงนะคะมีวุฒิภาวะที่สูงขึ้นเก่งขึ้นนะมีความเข้มแข็งขึ้นคุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากใดๆทั้งนั้นนะพร้อมสู้พร้อมลุยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้พบกับความสำเร็จความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองนะคะเอาเป็นว่านับจากนี้ดวงชะตาก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะดวงเปิดฟ้าเปิดทางให้กับคุณแล้วจะมีสิ่งดีๆนะเรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ ดีแบบว่าเหมือนเกิดปาฏิหาริย์กันเลยสิ่งที่คุณกำลังทุ่มเทตั้งใจทำอย่างสุดตัวก็เริ่มที่จะมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนมากขึ้นนะคะเรื่องทุกข์ร้อนใจที่เคยมีนะก็จะได้รับการแก้ไขมองเห็นทางออกนะคะหลายอย่างก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางได้รับโอกาสทำสิ่งใหม่ๆมีคนคอยให้ความช่วยเหลือดีมากๆไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะก็จะมีแรงสนับสนุนจากคนรอบตัวนะคะคนรอบตัวก็จะเป็นแรงผลักดันที่เป็นแบบเสมือนมือที่คอยอุ้มชูให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นเป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่จะได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้สร้างครอบครัวที่มีความสุขนะคะมีโอกาสได้ไปช่วยเหลือคนอื่นนะคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากคุณอาจจะไปเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสังคมได้ทำอะไรดีๆนะคะก็ทำให้จิตใจเนี่ยสดชื่นแจ่มใสรู้สึกมีความสุขกับการที่เราแบบเป็นผู้ให้นะคะแต่การจะไปช่วยเหลือใครก็ตามแต่ก็ขอให้ทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ทำด้วยใจอย่าไปคาดหวังว่าจะได้รับผลตอบแทนอะไรกลับมามันจะเป็นทุกข์เปล่าๆนะคะการจะไปช่วยเหลือใครนะก็ต้องไม่เกินกำลังความสามารถเราด้วยช่วยเท่าที่เราไหวและไม่ทำให้เราเดือดร้อนนะคะชีวิตของคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญาการทำพันธะผูกพันอะไรบางอย่างก็ต้องอ่านพวกสัญญาให้ดีๆนะดูเรื่องของผลประโยชน์ให้ละเอียดอย่าให้เราเสียเปรียบได้นะคะหรือถ้าต้องทำงานที่แบบมีเอกสารเยอะๆก็ต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบตรวจเอกสารให้ดีนะคะเพื่อป้องกัน ป้องกันการผิดพลาดจะทำอะไรก็ตามแต่ก็ควรที่จะมีสติให้มากๆสำหรับใครนะที่กระทำแต่สิ่งที่ดีทำดีในรูปแบบต่างๆตั้งใจเพียรพยายามนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าก็จะปกปักรักษาคุ้มครองคุณดีมากๆนะซึ่งมนุษย์ทุกคนก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกันหมดนะคะแต่ถ้าใครปฏิบัติดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอยู่เคียงข้างเสมอคอยช่วยเหลือตลอดแต่ถ้าเราทำไม่ดีก็ไม่มีใครอยากจะมาช่วยนะดังนั้นถ้าใครคิดดีทำดีปฏิบัติดีก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ด้านการงานนะคะ จะมีการขยับขยายมีความก้าวหน้ามากขึ้น ยิ่งทำงานมานานนะก็จะยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จขึ้นทุกที หรือถูกพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ได้ทำงานที่มันท้าทายมากกว่าเดิม มีโปรเจกต์งานหลายงานเลยที่คุณต้องจัดการ จะปฏิเสธก็ไม่ได้นะ เจองานยากงานหิน มีปัญหาจุกจิกกวนใจให้ต้องแก้ไขอยู่เรื่อยๆ แต่ด้วยประสบการณ์ของคุณบวกกับความมุ่งมั่นตั้งใจทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แม้จะเป็นงานที่คุณไม่เคยทำนะ ก็ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นะ ถ้าใจเราสู้สักอย่างก็จะสามารถนะทำได้นะคะ สามารถที่จะเคลียร์งานที่มันค้างๆออกไปได้ จะมีงานใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะ คุณจะมีภาระความรับผิดชอบมากขึ้น ตามหน้าที่ตามบทบาทที่ได้รับนะคะ เป็นเดือนที่ต้องเหนื่อยนะ ต้องปาดเหงื่อกันหน่อย แต่ก็คุ้มค่านะคะ เมื่อเทียบกับความสำเร็จที่ได้รับ คุ้มค่าเหนื่อยแน่นอนสำหรับใครที่ทำงานแบบต้องพบปะคนเยอะๆ เป็นนายหน้าตัวแทน ต้องเดินทางเจรจาการค้าการขายนะคะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างเฮงค่อนข้างปังดีมากๆ ได้ยอดตามเป้านะ ปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้นะคะ งานด้านความสวยความงาม งานศิลปะ สถาปัตยกรรม ธุรกิจก่อสร้างนะคะ ทำเกี่ยวกับพวกวัสดุก่อสร้าง รวมถึงพวกเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งทั้งหลาย ช่วงนี้จะโดดเด่นแล้วก็จะสำเร็จดีมากๆ ด้านการเงินนะคะของชาวราศีกุมภ์นะ โดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ยังมีเงินมีทองนะเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ควรใช้จ่ายเงินเกินตัวนะคะ พวกของฟุ่มเฟือยไม่มีประโยชน์ละได้ควรละนะ ก่อนที่จะซื้ออะไรทุกครั้งก็ต้องถามตัวเองก่อนว่ามันจำเป็นหรือเปล่านะคะ ซึ่งตัวคุณเองนั่นแหละที่จะรู้นะว่ามันจำเป็นไหมนะคะ อะไรที่ควรจ่ายก็ต้องจ่าย อย่าไปผัดวันประกันพรุ่ง มิฉะนั้นจะเกิดปัญหาหรืออาจจะเสียค่าปรับได้นะ เสียเงินมากขึ้นไปอีกนะคะสำหรับใครที่อยากจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆ ก็ลองหาแรงบันดาลใจดีๆในการเก็บเงิน อาจจะมีการตั้งเป้าหมาย เก็บเงินไว้ซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือเพื่อสร้างครอบครัว สร้างอนาคตของเราเอง ถ้าเรามีเป้าหมายอะไรที่มันชัดเจน ก็จะเป็นแรงจูงใจให้เราขยันทำงานเก็บเงิน มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นนะคะ ก็ลองวางแผนการเงินนะ ให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้น ก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณมากๆนะคะ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะ ความรักของคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้นะ คนมีคู่ก็รักกันดี จะมีการเติมเต็มความหวาน เติมเต็มความห่วงใยให้กันมากขึ้น มีช่วงเวลาดีๆให้กันอยู่เสมอนะคะ ได้ไปเที่ยวด้วยกันนะ ความรักก็ดูจะสดใสดีมากๆ สำหรับคู่ไหนที่วางแผนจะมีลูกก็จะมีนะคะ หรืออาจจะได้เป็นน้องหมา น้องแมวนะ มาเลี้ยงแก้เหงา มาเลี้ยงเพื่อเป็นแบบเหมือนช่วยกระชับความสัมพันธ์ของคุณสองคนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ แต่ก็ระวังเรื่องของความน้อยอกน้อยใจ ความคิดมากนะ มีงอนกันบ้าง เอาแบบพอเป็นสีสันก็พออย่าเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเป็นปัญหาใหญ่เกิดขึ้น สำหรับคนโสดนะคะ ก็จะมีคนวนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะมากหน้าหลายตากันเลย จะเลือกคบใครนะก็ต้องดูให้ดีๆเพราะอาจจะมีคนที่แบบว่ามีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคนเจ้าชู้เข้ามาจีบเรานะคะ ถ้าเรารู้นะว่าเขามีเจ้าของแล้วก็ต้องรีบถอยให้เร็วที่สุดนะคะนะไปให้ไกลที่สุดอย่าไปสานต่ออย่าไปให้ใจนะคะไม่ฉะนั้นจะเกิดปัญหาตามมาได้สำหรับใครที่เพิ่งอกหักเสียใจผิดหวังในความรักก็จะมีคนเข้ามาดามหัวใจนะแต่ถ้าเราไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครก็อย่าเพิ่งมีก็ได้นะพักหัวใจไว้ก่อนรักษาแผลใจไปก่อนไว้เข้มแข็งแล้วค่อยเปิดใจอีกครั้งก็ยังไม่สายนะคะก็ยังมีคนเข้ามาสนใจคุณอยู่เรื่อยๆหรือหากกำลังคุยกับใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเวลาเราคุยแล้วมีความสุขเราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเราก็มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์มีการตกลงปรงใจเป็นแฟนกันมีการมั่นหมายเกิดขึ้นก็ได้นะคะปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพนะของชาวราศีกุมก็ระวังเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้ที่จะทำให้ไม่สบายได้ง่ายรวมถึงโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะจะมีอาการปวดหลังปวดเอวปวดกล้ามเนื้อต่างๆมีปัญหาสายตานะคะสำหรับคนที่ใช้สายตาบ่อยๆอยู่หน้าจอคอมจ้องมือถือเป็นเวลานานก็จะทำให้เสียสายตาได้นะสายตาสั้นยาวมากขึ้นก็ระวังด้วยนะคะรวมถึงเรื่องของความเครียดนะนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอหรืออาจจะเกิดบาดแผลเล็กๆน้อยๆที่มาจากความประมาทความไม่ระวังตัวนะคะสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวทั้งหลายก็ระวังจะมีอาการกำเริบควรดูแลสุขภาพให้ดีนะหรือหากใครมีสุขภาพปกติไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรแข็งแรงดีไม่มีอะไรน่าห่วงก็หาเวลาออกกำลังกายด้วยนะคะสุขภาพดีไม่มีขายนะเราต้องทำด้วยตัวของเราเองนะคะนี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีกุมนะและชาวลัคนากุมสำหรับเดือนนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องการดาพยากรณ์ก็ฝากกดติดตามนะกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนอยากให้เข้ามาฟังกันเยอะๆนะคะมารับพลังบวกร่วมกันไม่ว่าวันนี้คุณกำลังเผชิญกับเรื่องแย่ๆเรื่องหนักๆอะไรก็ตามแต่มันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะมันเข้ามาได้มันก็ออกไปได้นะคะสิ่งร้ายๆมันมักจะมาพร้อมกับสิ่งดีๆเสมอชีวิตคนเราผิดพลาดได้แต่ก็ต้องพร้อมที่จะแก้ไขและลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้งนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยอาจารย์ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในเดือนหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ